ทุกคนวันนี้มีของใหม่มาแนะนำกล่องสุ่ม เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับผม กล่องสุ่มทรานส์ฟอร์เมอร์ ไปดู
โอ้เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
มาต่อ
ไม่รู้
โอ้ทุกคนดูดิ นี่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 
ถอดเลยทิ้งเรียนหลักหมด
ดู ดูโหผมจะได้ตัวไหนเนี่ย โอ้ ทำได้เจ๋งเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนทุกคนอยากจะได้อะไรอ่ะผมอยากได้ของดีๆมากเลยอ่ะ
อืม
มา เปิดกันเถอะ อ๋อแกะอย่างนี้นี่หว่านี่ ขาวตัว ว้า
อะไรเนี่ย
อ๋อก็จะเสร็จแล้ว yes ได้แล้วมา คือ เอ้าเฮ้ย ดีสิบหก เฮ้ย ผมได้หนึ่งในเก้าเนี่ยดีสิบหกเนี่ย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  โอ้ คู่มือเวียงไว้อย่างดีอ่ะ โอ้โหทุกคนดู
มี มีก้อนหินด้วยในกระเป๋า
โอ้โหทุกคนไม่ต้องไปสนใจเสียงนั้นนะครับผมเมื่อก็คือ อ๋อ น่าจะไม่ใช่ดีสิบหกหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ เพราะของผมได้บีหนึ่งสองเจ็ด งงงงงเนี่ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา เออไปดีกว่ามามาต่อ บีหนึ่งสองเจ็ด
นี่เสื้อตัวนั้นเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ทุกคนดูดู เยอะอยู่นะ โอ้
เสื้อเมื่อเช้าเหรอ
เฮ้อ โถ่เฮ้ย อยากได้เมกะทอนแต่ไม่ได้เดินได้บีหนึ่งสองเจ็ด
พี่
เดี๋ยวคราวหน้ามาอีกนี่
เสื้อเมื่อเช้าไหนล่ะ
มาเริ่มกัน โอเคมาคือ อู้ดูคนดู เอาเองเอาเองจริงๆ โอ้ เสียงบ้านผมก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้เสียงเป็น นี่ดู ต่อมาแล้ว และก็คือตอน โอเค เอ้ยประกอบได้ข้างหลังอะมั้ง กรอบ อ๋อได้แล้ว ได้แล้วแล้ว แล้วก็ประกอบปึ๊ดกับบึด เอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอ้ เอ๊ มาประกอบกันต่อ ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ นี่ไงเขาก็ได้หัวแล้ว อ๋อ นี่ผมต่อสองอันนี้เสร็จแล้วและอีกอันก็นี่สามอันเลย ประกอบกัน นี่ได้ตัวเท่านี้แล้ว เอาล่ะเอาล่ะแล้วก็ อ๋อ อ๋อเพิ่งเห็น อืมนะก็คือ เอ้าเฮ้ย แบบเดี๋ยวก่อนนะขั้นตอน โอ้ทุกคนดู อืมได้แล้ว อันนี้ก็เกลี้ยงแล้ว โอเคนี่งาน ดูผิดอีกแล้ว อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ นี่นะผม แล้วตรงส่วนขาก็เหมือนเดิม ส่วนขาก็เหมือนเดิม เอ้า ไม่ใช่นี่ โอเค ไว้อันนี้มา ก็จะเสร็จของบีหนึ่งสองเจ็ดแล้ว yes ขาข้างหนึ่งเสร็จแล้ว เอา yes ขาหนึ่งข้างเสร็จ แต่ตะกี้ผมอาจจะไม่มองกล้องนะนี่ดู โอเคแล้วก็นี้ โอเคมาหันหน้ามา ทางนี้ จ้ะ โอเคแบบนี้เสร็จแล้วก็ เอ้า ก็ว่าอยู่แปลกๆที่แท้มีอีกสองซองโอ้ ก็ว่าอยู่มือหายไปไหน โอ้ย นี่ส่วนมือมันตะแกรงเลย แล้วก็ประกอบ ตรงนี้ก็แล้วก็ นี่ขาเสร็จแล้ว ขา บี หนึ่งสองเจ็ดแปลกกว่าตัวอื่น นั่นเดี๋ยวแต่คราวแต่ที่ผมสั่งมาคราวหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายมารีวิวอีกรอบ อืม โอเค กรอบอ่า และก็นี่ ชิ้นส่วนสุดท้ายก็จะเสร็จสาม เสร็จแล้ว
เด็กลม อัดเสร็จแล้ว
อ่าทุกคนด
ว้าวูโอ้โห
บี หนึ่งสองเจ็ด ผมทาแป๊บ นี่แล้วก็ อืมทุกคนดู แล้วก็เอาประกอบเออ ฐานนี้ประกอบยากเลย ไม่ต้องติดมงติดฐานนะอันนี้ ดู ฐานประกอบยากเกิน นี่ บี หนึ่งสองเจ็ดนี่ โอเคนี่ แล้วก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ คลิปยาวมาก โอ้โห ตัวเท่เลย เนี่ยฐานเอามาประกอบกันได้ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาเรียนนะไอ้แกอาจจะผิดข้อ บ๊ายบาย